สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้มาแอบดูสาวทำขนมค่ะ ไม่รู้ว่านางจะทำขนมอะไรนะคะวันนี้ เชฟกิ่งกระทะทะลุค่ะ คอยดูกันค่ะว่าจะออกมาเป็นอะไร
Chocolate mousse.
ช็อกโกแลตมูส อันนี้ ขนมนี้ ไม่เหมาะกับช่วงล็อกดาวน์นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการกินนะคะ ใส่ช็อกโกแลตลงไปปั่นใส่กันแล้วค่ะ เป็น smooth เลยค่ะ เป็นมูสเลย น่ากินเนี่ย สูตรของเขาค่ะแม่พาไม่รู้เรื่องเขาหรอกเรื่องเค้กเรื่องครีมเนี่ย แม่พารู้เรื่องส้มตำกับขนมจีน <laughs> โอ้แป้งใส่ถ้วย ว้าว ดูแล้วเหมือนนุ่มเลยค่ะ ปั่นละเอียดมากเลย โอ้โหค่ะ
อะไร
เขาเรียกอะไรนะกิน
Chocolate mousse.
ช็อกโกแลตมูสค่ะ โอ้ โอ้ได้สี่ถ้วย น่ากินค่ะ เมนูนี้ฝรั่งชอบแน่ๆค่ะ ก็เอาช็อกโกแลต เป็นก้อนมาปั่นเอาค่ะ ก็หั่นช็อกโกแลต
เขาไม่สนใจฉันเลย
เป็นชิ้นเล็กๆอีกค่ะ
เขาเก็บฉันมาเลี้ยงเหมือนหมาจรจัด เก็บฉันมาเลี้ยงให้ตัวเองดูดีดูมีเมต้ตา
โอ
แต่ไม่เคยสนใจไม่เคยดูแลไม่
โอ้ ช็อกโกแลตมูส เมนูของเชฟกิ่งค่ะ เข้าตู้เย็นค่ะ มีที่แช่ไหมเนาะตู้เย็นเต็มมากเลยค่ะ จุมากเลยวันนี้นะเราไปช้อปปิ้งมา เก็บในตู้เย็นค่ะให้ความเย็น อืม สวัสดีค่ะ ไปเดินกันอีกแล้วค่ะได้เวลาไปเดินค่ะ ต้องใส่แมสแม้แต่ไปเดินก็ต้องใส่แมสค่ะ โอ้ย หมาเยอะแยะ ถ้าปีไหนแรงๆเนี่ยจิงโจ้จะลงมา โดดข้ามถนนเกิดอุบัติเหตุกันเยอะค่ะ ถนนว่างเปล่ารถราไม่มี Empty road บ้านไหนมีดอกซากุระก็จะบาน บานสะพรั่งค่ะ เดินเลาะเรียบ ป่าหญ้า พอมีหมามาข้างหน้าค่ะ ทุ่งหญ้า ที่โล่งเป็นที่ของรัฐบาลค่ะ ให้ดูท้องฟ้าค่ะ ท้องฟ้าสวยมากเลยสี เขาเล่นสีได้สวยมากจริง ท้องฟ้ายามเย็น ใกล้สปริงแล้วค่ะ หน้าหนาวกำลังจะหมดไปแล้ว เดี๋ยวดอกบลอสซัมข้างทาง แถวบ้านแม่ภาก็จะบานค่ะ ฝั่งนี้เป็นต้น บลอสซัมทั้งนั้นเลยค่ะ ต้นบลอสซัมทั้งนั้นเลย ตลอดตลอดข้างทางเนี่ยค่ะ พอถึงหน้าสปริงเขาจะบาน สีชมพู หวานแหววเลยค่ะ ตอนนี้เขากำลังมีดอกตูม มองไปจะเป็นสีชมพูนิดๆ ตรงนี้เขาเริ่มบานแล้วค่ะ นี่เป็นดอกสีขาวๆ cherry blossom เป็นดอกสีขาวค่ะต้นนี้ ปกติก็จะเป็นดอกสีชมพู ปีนี้ก็เป็นดอก สีขาวค่ะ ยัง เพิ่งจะเริ่มบานค่ะ ถ้าเขาบานเต็มต้นนี่จะสวยมากเลย นี่ก็เป็นดอกตูมค่ะ มองถ้ามองด้วยตาเปล่าจะเห็นว่าเขา เป็นสีชมพู อ่อนๆ เพราะเขายังไม่บานค่ะ สิ้นเดือนนี้ก็หมดหน้าหนาวแล้วค่ะ สปริงมาเขาก็จะบานทั้งหมดเลยค่ะ Cherry blossom วัวน้อยกินหญ้า โอ้เสียน่าอร่อย กินหญ้าไม่เคี้ยวเลยฮะ วัวพันธุ์ไหนนี่ วัวพันธุ์ไหนกินหญ้าไม่เคี้ยวเนี่ยเนี่ย นั่น โอ้ โอ้
I saw something wrong with his belly. I have to get on that all the time.
อืม
Since this COVID's over.
ทุกครั้งที่มาเดินตรงนี้ค่ะ
Since this COVID's over, I'll take him to get the vets.
เขาจะหยุดกิน หญ้าตลอดเลยตรงนี้ หืม หืม บ้านหลังนี้ไม่ต้องใช้เครื่องตัดหญ้าแล้ว เครื่องตัดหญ้าตัวน้อยมาจริงๆนี่คือต้น Australian waffle ค่ะ เป็นดอกไม้ประจำชาติของออสเตรเลีย ไม่ใช่ดอกกระถินนรงค์ค่ะมันแต่มันคล้ายกันค่ะ ถ้าแม่ภาพูดผิดแม่ภาขออภัยด้วยนะคะ คล้ายกันค่ะกลิ่นหอมอ่อนๆเหมือนกันหอม เลี่ยนๆเหมือนกันค่ะ สวัสดีครับ ผมเป็นเด็กดีครับผม ใส่แมสครับผม ผมพร้อมแล้วครับ ไปเดินครับผมไปตลาดได้ กินอาหารเย็นเรียบร้อยค่ะ ได้เวลา ชิม chocolate mousse
หนูก็ว่าทำไมแม่กิน เพราะแม่ถ่าย กินข้าวนอกบ้านเหรอ
ได้เวลาชิมค่ะ chocolate mousse นุ่มมากเลยค่ะ
ไม่ได้ยิน
อร่อย อืม
หมามือ หมามือ
อร่อยค่ะ <laughs> อร่อยมากค่ะ How is that?
Excellent.
<laughs>
อร่อยมาก
ว่าแล้วค่ะฝรั่งจะชอบมากๆ
Very good.
เขาปั่นจนเนียนเลยค่ะ
Mm. Good Farang dessert.
Yes, love it.
Mm.